Normally where they keep the shoes just สวยมาก ดูบริเวณฝั่งนี้เพื่อนๆ บรรยากาศตรงนี้ไม่เหมือนอยู่อินเดียเลยเนาะ เหมือนอยู่ยุโรปอะสวัสดีครับ ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่กรุงนิวเดลีเมืองหลวงของประเทศอินเดียแล้วฮะ ก็เพิ่งลงมาจากเมืองเลนะ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปรอขึ้นรถบัสฮะ มีย้ายเมืองครับผมวันนี้ โดยเมืองที่ผมจะไปคือเมืองอุดัยปุระนะครับผม ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของรัฐราชสถานหรือราชสถานที่คนไทยออกเสียงกันนะ เมืองนั้นก็ค่อนข้างที่จะสวยทีเดียว แล้วก็คิดว่ายังไม่ค่อยเป็นที่โด่งดังสำหรับคนไทยมากเท่าไหร่ฮะ ก็เลยจะพาไปดู แล้วก็จะพารีวิวรถบัสนอนของอินเดียด้วย ข้างหน้าตรงนี้นะฮะ เป็นเราที่เราจะรอขึ้นรถบัสนะอืมคนก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้เปิดแอร์ ร้อนอากาศตอนนี้ ก็จะมีร้านขายของนะ เป็นขายขนมขายเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆฮะ อุดัยปุระ
Udaipur. क्या नाम से है?
เฮีย
नाम बोलो, नाम, name.
คมกริตอ่า นี่คันนี้ฮะ ซิงบัสนะ
Udaipur.
Yes thank you มาเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะ อ่าโอ้เบาะกว้างมาก Mine is U D twelve. Do you know which one?
This
U twelve?
twelve?
Yeah.
This is twelve. Your upper,
U D. Ah, this one.
yeah, my my is nine.
Okay. Ah, okay.
Here is the stairs.
Thank you. Normally where they keep the shoes, just on the seat. Ah, okay. My first time. <laughs>
Uh, where are you from?
Thailand.
Thailand.
Yes.
Okay.
<laughs>
Okay. Nice. And your name?
Sunny.
Sunny.
Yeah. ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนที่นั่งแล้วครับเพื่อนๆ ตอนแรกก็หาเบาะเรานะ เพราะว่าหาไม่เจอที่ไหนได้ เบาะตัวเลขที่นั่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างๆนะฮะ เมื่อกี้ก็ถามคนท้องถิ่นให้เขาช่วย เพราะว่ามันเป็นการขึ้นรถบัสนอนครั้งแรกของเราที่อินเดียนะครับผม ความแตกต่างระหว่างรถนอนที่เนี่ยกับที่เวียดนามที่เราเคยขึ้นนะ ดูเบาะด้านข้างตรงนี้ฮะ ฝั่งนี้เขาจะมีเป็นเหมือน double bed อะใครที่แบบมากับคนรักมากับเพื่อนเนี่ยสามารถจองฝั่งนี้แล้วก็นอนด้วยกันได้ฮะ แล้วค่อนข้างที่จะเบาะกว้างกว่าที่เวียดนามมากๆ แล้วก็มีม่านกั้นให้ด้วยดู ค่อนข้างที่จะ privacy มากฮะ ตรงนี้ก็สามารถวางกระเป๋าสัมภาระของเราได้นิดๆหน่อยๆนะ รองเท้าก็วางไว้ข้างบนนี้ ตรงนี้เป็นช่องแอร์ นี่ มีม่านแบบนี้โคตรดีอ่ะ นี่คือผมก็หยิบเอาถุงนอนมาด้วยนะฮะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยแอร์น่าจะหนาวแน่นอน ดูหมอนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ หมอน เป็นแบบนี้อ่ะ แล้วข้างบนเขาจะมีที่ชาร์จแบตนะ เป็น ยู เอส บี ฮะ ถ้ามองแบบเนี้ยไม่เห็นวิวข้างนอกเนี่ย คิดว่าอยู่ในโรงแรมนะเนี่ย เนาะ อารมณ์เหมือนอยู่ในโรงแรมเลยเพื่อนๆดู ไฟทางเดินก็สวยดี นี่ แต่ว่าบนนี้ไม่มีห้องน้ำนะฮะ นี่คิดว่าถ้าเรามากับเพื่อนนะ จองเบาะข้างๆตรงนี้ดีกว่าฮะ มันดูแบบมีสเปซมีพื้นที่ให้เราแบบนอนเล่นกันอะ เบาะโคตรกว้างแล้วดีมากๆเลยฮะดู <laughs> อีหยังวะมาก รถบัสนอนอินเดียโคตรสุด เดี๋ยวตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะฮะ เราก็กำลังจะลงรถละ นั่งมาสิบสี่ชั่วโมง แต่ว่าเบาะนอนเนี่ยสบายมากๆเลยนะ เฮียสวัสดีตอนเย็นที่เมืองอุดัยปุระฮะ ก็เมื่อตอนเช้าที่เรามาถึงตอนประมาณหกโมงเจ็ดโมงใช่ไหม ก็พอหลังจากที่เช็คอินเข้าโรงแรมเสร็จก็หลับสลบสไลจนยาวเลยฮะ ตอนนี้เวลาสี่โมงห้าสิบกับห้าโมงเย็นละ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูบรรยากาศบริเวณในเมืองแล้วกันฮะ เอ๊ะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เหมือนเขาจะมีงานอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ดูเขาจัดผ้าอะไรเนี่ย ว้าว คล้ายๆเหมือนจะเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างฮะเนี่ย ข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นวัดฮินดูฮะ วัดใหญ่เลยอ่ะ ดูนะ บริเวณหน้าวัดเนี่ยมีคนมาขายดอกไม้ธูปเทียนนะครับผม ข้างหน้าเขามีงานอะไรไม่รู้อ่ะ Hello, what is that festival? What is that festival?
Soni समाज अ, क्या, अरे यार इधर
It's about Hindi Hindi
Hindi जानते हो आप?
Hindi.
ये सोनी समाज का शोभा यात्रा निकल रहा है,
อ่า Hindi festival.
Hindi festival.
โอเค จากการสอบถามไม่รู้ว่าเขาชื่องานอะไรนะฮะ แต่ที่เรารู้ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับศาสนาฮินดีนี่แหละ คนเขาแต่งตัวสวยนะ เห็นไหมเป็นอารมณ์เหมือนรถแห่อีกแล้วแต่ว่าขบวนตรงเนี้ยคนเขาไม่เต้นเหมือนกันที่มุมไบนะดนตรีอาจจะมันๆกว่านะฮะที่เนี้ย เพิ่งเคยเห็นผู้หญิงอินเดียรวมตัวกันเยอะๆแบบนี้ครั้งแรกนะเนี่ย ตอนนี้ผมเดินกลับเข้ามาบริเวณหน้าวัดฮินดูที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูแล้วกัน โอ้ เป็นวัดใหญ่มากๆเลยอะ <laughs> บันไดค่อนข้างชันนะฮะเนี่ย ว้าว พอขึ้นมาแล้ว วัดใหญ่มากกับเพื่อนๆ นี่บริเวณข้างในนะฮะ ก็มีคนเข้ามานั่งสวดมนต์นะ ดูวัว วัวที่นี่คือเป็นอิสระมาก บริเวณข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นทะเลสาบพิโชล่าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะ โอ้ คนอยู่บริเวณนี้เต็มเลย นี่คือผมไม่ได้ตั้งใจจะเดินเที่ยววันนี้เลยนะ แต่ว่าไม่อยากเสียเวลามาถึงทั้งทีก็อยากลองตะลุยเมืองเขาแบบเล่นๆ แบบ observe ก่อนว่าเขามีอะไรบ้างนะฮะ โอ้โอ้โห ดูประตูตรงเนี้ยสวยมาก อ่า โห ว้าว คือครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอะนะ แต่ว่าดูแสงข้างหน้าตรงนู้นฮะ sunset นะ ว้าว สวยมาก ดูบริเวณฝั่งนี้เพื่อนๆ โอ้ my god เดี๋ยวจะมีหลายคนสงสัยนะว่าทำไมผมมาเยือนที่ราชสถานแล้วทำไมไม่แวะที่เมืองชัยปุระก่อนนะฮะ ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าชัยปุระเนี่ยเขาเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะโด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเราข้ามเมืองนั้น แล้วก็พามาแนะนำเมืองที่ไม่ค่อยมีคนไทยมาเที่ยวมากสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าเมืองเนี้ยเขาเป็นเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่า Venice of India นะฮะ เป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในประเทศอินเดีย คือคู่รักหนุ่มสาวอินเดียเนี่ยเขาจะมาฮันนีมูนกันที่นี่นะ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับทะเลสาบตรงนี้ สวยมาก ฝั่งนู้นเป็น City Palace นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเข้าไปดูครับผม เป็นพระราชวังเก่า โอ้เห็นถึงความมนต์ขลังไหม ดูสถาปัตยกรรมของอาคารนะเพื่อนๆ ว้าว มีคุณลุงมาสีเครื่องดนตรีอันนี้ให้ฟังด้วยฮะ ริมทะเลสาบนะ เพราะมาก โอ้ มานั่งฟังเคลิมๆนะฮะ บริเวณทะเลสาบแล้วก็บรรยากาศเย็นๆแบบนี้เข้ากันมากเพื่อนๆ คือใครที่มาที่เนี่ยต้องมาเดินข้ามสะพานตอนเย็นๆแบบนี้ฮะ สวยอะ นี่คือถ้ามีแสงแดดด้วยผมว่ามันน่าจะสวยงามกว่านี้นะฮะ อากาศมันก็แบบตอนค่ำๆเนี่ยอากาศเริ่มเริ่มเย็นๆมีลมพัดแล้วฮะ ไม่ได้ร้อนอบอ้าวมากมายนะ รวมๆคือดีกว่าที่กรุงนิวเดลี <laughs> คือจากประสบการณ์ที่ไปมาหลายๆเมืองนะ ผมว่าทุกเมืองเนี่ยดีหมดยกเว้นนิวเดลีอะรู้สึกว่ามันวุ่นวายมากๆ ทั้งผู้คนแออัดมลพิษอะไรต่างๆนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเช้าวันนี้ผมหาอะไรกินก่อนนะ ก่อนที่จะเริ่มสตาร์ททัวร์ที่เมืองอุดัยปุระฮะ โอ้บรรยากาศตอนเช้าโอ้ร้านขายผัก เขาจัดผักได้สวยมากเลยเพื่อนๆดู ว้าว อันนี้มะละกอนะฮะ อยากส้มตำจังเลย ฮัลโหล โห อันนี้ฝรั่งฮะ ลูกเล็กๆนะ อันนี้ขายอะไรเอ่ย ฮัลโหล ใจ โอเควัน โอ้ เป็นรถไม้คลาสสิกมากฮะ ขายชานะ How much? Ten. Ten rupee. เขาเสิร์ฟเป็นแก้วเล็กๆแบบนี้นะฮะ ราคาสิบรูปีนะ จริงๆ คนอินเดียเขากินชาเนี่ยไม่ได้กินเฉพาะตอนเช้านะ คือสามารถกินได้ทุกช่วงเวลานะ เช้ากลางวันเย็น กินได้ตลอดเวลาจริงๆฮะ รสชาติชาของแต่ละเมืองแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกัน ตรงนี้จะออกไม่ใช่รสนมมากฮะ ได้กลิ่นของขิงนิดๆนะ Can I have Mac Maggi noodle?
Maggi.
Yeah.
Only packet or making?
What you have? Only Mac you cook only noodle? Maggi?
Maggi sandwich.
Only Maggi.
Only Maggi? Yeah. Plain or spicy masala?
No masala. เราก็กินเป็นมาม่าแล้วกันนะเช้านี้ บอกว่าไม่รู้จะกินอะไรจริงๆฮะ จะบอกว่าแม็กกี้เนี่ยเป็นเมนูกันตายนะสำหรับคนที่มา backpack นานๆ แล้วรู้สึกเบื่ออาหารเหมือนผม ก็เป็นมาม่าแกงกะหรี่อ่ะเพื่อนๆ ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยแหละ คล้ายๆแบบมาม่ารสแกงเขียวหวานอะไรแบบเนี้ยคิดถึงหมูกระทะมาก คิดถึงแบบข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรแบบเนี้ย Hi, the City Palace. Yes. No discount for Thai passport? อ่า
Student I D, then they gives a discount.
อ่า เราก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขานะคิดว่ามันจะสามารถลดได้เหมือนที่อื่นๆนะฮะ เพราะว่าทัชมาฮาลเนี่ยเราสามารถลดได้แบบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เกือบราคาเท่าๆกับคนท้องถิ่นอะสวยจังเลย ดูสถาปัตยกรรมฮะ แค่ทางเข้าก็ว้าวแล้วอะดูแทแดนโอ้ เป็นอาคารค่อนข้างที่จะเก่านะ แต่ว่าเห็นถึงความขลังอะเพื่อนๆ สวยอะคือที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าใครที่อยากจะเดินบริเวณรอบๆ Palace เนี่ยให้ทั่วคือต้องใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงขั้นต่ำนะฮะ เพราะว่าข้างในเนี่ยจะมีหลายห้องมากๆ ให้เราแบบได้เดิน แล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่เป็นสถานที่เยี่ยมชมนะฮะเขายังเป็น museum เป็นพิพิธภัณฑ์ The entrance here ที่เห็นยืนๆเนี่ยเจ้าหน้าที่นี่คือเป็นไกด์นะ ถามสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยโดนประกบคิดเงินเด้อ คือเสน่ห์ของอาคารบ้านเรือนที่แตกต่างของอ่าราชสถานนะครับผมก็เนี่ยฮะเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบนี้นะ สวยฮะ ออกมาตรงนี้ก็เห็นวิวแบบกว้างมาก คือถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปนะ มายืนบริเวณหน้าต่างตรงนี้แล้วก็มีวิวพระราชวังข้างหลังนะ สวยนะมุมนี้ ว้าว สวยนะเนี่ย
भैया।
Boat ticket how much?
Three thirty.
Three thirty. Uh, for how long?
Twenty minutes around the lake.
Okay.
One sixty five वाले तीन दे दीजिए।
One person, please. ซื้อเสร็จแล้วก็อันนี้เลยทางเข้า Namaste.
नमस्ते भाई।
Thank you. บริเวณขึ้นเรือ โอเคอยู่ เขาจะมีแบบ common boat luxury ตรงนั้นน่าจะเป็น luxury นะ เพราะว่ามีเบาะนุ่มเลยฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรือธรรมดา นี่ นั่งฝั่งไหนดี ในที่สุดเราก็ได้มาขึ้นเรือแล้วฮะ เดี๋ยวจะพาล่องเรือที่ทะเลสาบพิโชล่านะ เมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่า Venice of India ครับผม ตอนนี้เรือน่าจะพร้อมแล้วฮะ ทุกคนต้องใส่เสื้อชูชีพนะ save ตัวเองไว้เนาะเพื่อนๆ เรือก็จะล่องช้าๆฮะ ก็จะผ่านบริเวณ City Palace นะ พระราชวังครับผมที่อยู่ติดแม่น้ำนะ ก็อยากให้ดูบริเวณนี้ดีๆ เพราะว่าจะสวยมากๆ ทะเลสาบนี้คือมีขนาดใหญ่มากนะฮะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นทะเลสาบที่กษัตริย์เนี่ยเขาสั่งให้แรงงานให้ชาวบ้านอ่ะขุดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำนะฮะผมไว้ใช้ในเมืองนะ สีน้ำค่อนข้างเขียวเลยทีเดียว น้ำไม่ได้สีสวยเลยนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวิวภูเขานะ นี่ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะ บริเวณทะเลสาบตรงนี้ นี่ฮะหนึ่งในไฮไลท์ในการมาล่องเรือบนทะเลสาบพิโชล่านะ ก็คือเรือเขาจะขับผ่านพระราชวังหรือ City Palace ตรงนี้ฮะ ว้าว สวยมาก ก็นั่งดูวิวชิลๆไป ดู feel ตรงนี้นะ บรรยากาศตรงนี้ไม่เหมือนอยู่อินเดียเลยเนาะ เหมือนอยู่ยุโรปอะ อาคารแบบยุโรปมาก โอ้โห ว้า เนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังหมดเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามาล่องเรือเราจะสามารถเห็นความยาวที่อยู่ริมฝั่งทะเลได้หมดเลยฮะเนี่ย ดู ตรงนี้unseen มากอะ สวยมาก โอ้ my god ใช้เวลา สิบห้า นาทีจริงๆ ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีด้วย เรียบร้อยแล้วฮะ แป๊บเดียว <laughs> ไม่นานเลย สิบห้า นาที ก็โอเค enjoy เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ควรมาทำ ก็โรแมนติกดี สมกับเป็น Venice of India จริงๆ ฮะ Excuse me, you know where is the dancing show? Here? No, no ticket yet. Hello, one person.
And you want to take the picture also?
When the show start?
Seven o'clock.
Seven. เราได้ตั๋วมาแล้วฮะ ตั๋วธรรมดาแบบคนไม่มีกล้องนะ คือ สองร้อย แล้วก็รวมวิดีโอไปด้วย หนึ่งร้อย ทั้งหมดเป็น สามร้อย ฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่ผมจะพามาเที่ยวที่เมืองนี้นะฮะ ว้าว คนเยอะมาก คือเรามาช่วงที่เขาเริ่มเล่นแล้วนะครับผม ให้มาเผื่อเวลาสักประมาณหกโมงครึ่งเพื่อที่จะมาจองที่นั่งข้างหน้านะ เนี่ยมาหลังก็จะได้ที่นั่งหลักๆแบบนี้นะ โอเค เริ่มแล้วฮะ Cherry Dance นะ เป็นโชว์แรกครับผม เป็น Folk Dance นะฮะ มาดูกันระบำอินเดียครั้งแรกของเรา เป็นระบำที่จุดไฟไว้บนหัวเพื่อนๆ การแต่งกายสวยมาก เครื่องประดับอะไรนะ สุดยอดมาก ว้าว ทุกคนร้องว้าวกันหมดเลยอะ ตอนนี้คือเราม่วนมาก ดนตรีแบบน่าเต้นมากอะ